สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้เราจะกลับมาในเรื่องของอาการทำช่อง YouTube Channel กันนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของการใช้ ChatGPT นะครับ วิเคราะห์ปกคลิปของเราว่ามันมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าปกคลิปเนี่ยนะครับต้องถือว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลย อาจจะบอกว่าอาจจะไม่ได้สำคัญที่สุด แต่ว่ามันสำคัญมาก เพราะว่าถ้าหากว่าปกคลิปของเรามีคุณภาพนะครับ ก็จะทำให้มีคนเข้ามาเยี่ยมชมเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะใช้ ChatGPT วิเคราะห์ออกมาว่าปกคลิปที่เราทำออกมานั้นมีคุณภาพดีหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่ามีคุณภาพดีเราก็ใช้งานต่อ แต่ถ้าหากว่ามีคุณภาพที่ไม่ดีนะครับ เราก็ไปปรับแต่งไปแก้ไขตามคำแนะนำของทาง ChatGPT ได้อ่ะมาดูวิธีการกันเลยดีกว่า เริ่มต้นครับ คุณเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ แล้วคุณก็เข้ามายังหน้าจอของ ChatGPT แบบนี้ครับ เตรียมพร้อมเอาไว้ได้เลย ถ้าหากว่าคุณยังไม่คุ้นเคยกับการใช้ ChatGPT นะครับ คุณเข้าไปดูใน Ninetechno Channel ครับ มีสอนเอาไว้มากมายเลยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับอ่ะทีนี้เรื่องราวของการวิเคราะห์ปกคลิปมีดังต่อไปนี้นะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องเตรียมไว้นั่นก็คือปกคลิปนั่นเอง ที่คุณจะเอามาให้ทาง ChatGPT วิเคราะห์ให้ จากนั้นครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ ChatGPT อ่า ChatGPT ที่ใช้เนี่ยมันเป็น ChatGPT เวอร์ชันใหม่ ที่เรียกว่า โฟร์ โอ นะครับ แต่ถ้าเป็น ChatGPT เวอร์ชันเก่า มันก็จะไม่สามารถทำในลักษณะของวันนี้ได้นะครับ แล้วก็การที่เราใช้ฟรีนะครับ เขาจะมีระยะเวลาในการในการใช้ให้กับเรา นั่นหมายความว่าวันหนึ่งเราก็จะใช้ได้จำนวนหนึ่ง แต่ในแต่ละวันเนี่ย ผมว่ายังไงคุณก็ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอทุกวันอยู่อยู่แล้ว หรือว่าอาจจะทำทุกวัน แต่ก็คงไม่ได้แบบว่าใช้หลายๆคลิป เพราะฉะนั้นปกคลิปเนี่ยในหนึ่งวันเราทำหนึ่งครั้งเนี่ย ChatGPT โฟร์ โอ ที่เราใช้อยู่ณขณะนี้ยังไงก็เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องรับทราบเอาไว้ด้วย ถ้าจะถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่ใช้ Google Gemini ก่อนหน้านี้ผมก็เคยอธิบายเรื่องราวของ Google Gemini มาค่อนข้างเยอะ ปัญหาตอนนี้ของ Google Gemini ก็คือว่าเราไม่สามารถนะครับใช้ภาพที่เป็นภาพคนให้เขาวิเคราะห์ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ภาพคนเข้าไปเนี่ยเขาลบทันที ผมเลยต้องพามาใช้ ChatGPT แต่ว่าถ้าในอนาคตทาง Google Gemini เขาอนุญาตให้ใช้ภาพคน ในการที่จะอัปโหลดขึ้นไปแล้วให้เขาวิเคราะห์หรือให้เขา generate รูปภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถ้าเขาอนุญาตก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเหตุผลนะว่าทำไมต้องกลับมาที่ ChatGPT เรื่องราวของ เอ ไอ เนี่ยมันมีอยู่หลากหลาย มีอยู่หลายตัวให้เราเลือกใช้ เพราะฉะนั้นแล้วตัวไหนทำอะไรได้ ตัวไหนทำอะไรไม่ได้ในช่วงนี้นะครับ ผมขอย้ำว่าในช่วงนี้ เพราะว่าต้องยอมรับว่าเทคโนโลยี เอ ไอ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกๆวันนะครับ เราก็ต้องยอมรับว่า อ่า บางช่วงตัวนี้ทำได้ บางช่วงตัวนี้ทำไม่ได้นะ อ่ะ โอเค มาดูกันเลยครับ เราคลิกไปที่ อ่า คลิปตรงนี้นะครับ แล้วคลิกไปที่อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ปกคลิปของเราเพื่ออัปโหลดขึ้นไปยัง ChatGPT ในขั้นตอนต่อมาครับ หลังจากที่อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ไปเขียน prompt กัน prompt ผมจะเตรียมเอาไว้ประมาณสอง prompt นะครับ prompt แรกเดี๋ยว ผมขอคัดลอกก่อน แล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ใน อ่า ChatGPT แล้วเดี๋ยวมาขยายความกัน prompt ผมเขียนแบบนี้นะ จากรูปภาพที่แนบมานี้เป็นปกคลิป YouTube ช่วยวิเคราะห์ปกคลิป YouTube โดยแสดงข้อมูลเป็นเปอร์เซ็นต์ว่ามีความเหมาะสม และดึงดูดผู้ชมมากน้อยแค่ไหน กดปุ่ม Enter ได้เลยครับ หรือว่าจะกดไอคอนเครื่องหมายจรวดนะครับ ซึ่งตัววิดีโอตัวผมน่าจะบังอยู่นะ ผมก็เลยบอกว่าให้ใช้เป็นปุ่ม Enter ก็แล้วกัน อ่ะ โอเคแหละ ตอนนี้เขาเขียนอธิบายมานะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราบอกเขาอีกทีหนึ่งก็ได้ เขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ หรือว่าผมอาจจะไม่ได้ใส่คำว่า อ่า ภาษาไทยเข้าไป อ๋อ ใช่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษมา ผมบอกว่า ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเกิดเราทำอะไรไปแล้วมันไม่ตรงกับความต้องการ เราก็บอกให้เขาทำต่อครับ บอกว่าแปล เป็นภาษาไทย ให้หน่อย จะจะให้หน่อยหรือไม่ให้หน่อยก็ก็จริงๆแล้วไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับ ก็บอกว่าแปลเป็นภาษาไทย เดี๋ยวเขาก็จะแปลให้กับเรา เขาก็วิเคราะห์ ปกคลิปของผมออกมาดังต่อไปนี้นะครับ เขาบอกว่า หนึ่ง ความน่าสนใจด้านภาพเนี่ย สีสัน อ่า และความตัดกัน มีการผสมผสานของสีน้ำเงิน สีม่วง แล้วก็สีชมพู ซึ่งดูน่าสนใจนะครับ อ่า ความตัดกันระหว่างพื้นหลังแล้วก็ความ ดีนะครับ ทำให้ข้อความโดดเด่น ภาพประกอบนะครับ ภาพของคนที่แสดงความตื่นเต้น ดังอา ภาพของคนที่แสดงความตื่นเต้นนั้น ดึงดูดสายตาและมีแนวโน้มที่จะดึงดูดความสนใจ มันสื่อถึงพลังงานและก็ความตื่นเต้น เอาล่ะ ผมคงไม่ได้ไปอ่านอะไรทั้งหมดหรอก เพียงแต่ว่า สิ่งที่ผมเอามาให้คุณเห็นเนี่ย จะบอกว่าเขาพยายามอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับปกคลิปของเรานะครับเขาอธิบายหมดทุกเรื่องทุกราวเลย เพราะฉะนั้น ปกคลิปของคุณเนี่ยคุณก็สามารถใช้พรอมที่ผมเขียนได้ ทีนี้เขาก็จะบอกว่า คะแนนถ้าถ้าตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าความน่าสนใจด้านภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะความชัดเจนและอ่านง่าย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเวลาเขาตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้มันทำให้เราสามารถที่จะอ๋อโอเคแหละมันประมาณนี้มันประมาณนี้ความเกี่ยวข้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์และการดึงดูด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การสร้างแบรนด์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาได้อธิบายเอาไว้ทางด้านบนแล้วแต่ผมคงไม่เสียเวลามานั่งอ่านตรงนี้นะครับความดึงดูดและความเหมาะสมโดยรวมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเขาก็มีข้อสรุป แบบนี้ให้กับเรา ทีนี้ผมบอกว่าเอ๊ะ แล้วถ้าหาก ผมควรต้องปรับปรุงเนี่ยผมจะต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติม นะครับ อ่ะผมก็ เอาพร้อมใส่เข้าไปต่อนะครับบอกว่า ควรปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ กดปุ่ม Enter ไปเลย เดี๋ยวมาดูครับว่าตัว ChatGPT นะครับเขาก็จะให้เราปรับปรุงในเรื่องของอะไรนะเขาบอกว่าความชัดเจนของข้อความเนี่ย การใช้ภาษาเดียวกันนะครับเขาแนะนำแบบนี้หากกลุ่มเป้าหมายของคุณส่วนใหญ่พูดภาษาไทยควรพิจารณาใช้ข้อความทั้งหมดเป็นภาษาไทยอันนี้เป็นข้อแนะนำของเขาซึ่งคุณจะนำไปปรับปรุงเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณนะไม่ได้มีข้อบังคับแต่อย่างใด ข้อความและการออกแบบเพิ่มเติมเพิ่มข้อมูลสำคัญนะครับเขาบอกหากเป็นไปได้เพิ่มข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเนื้อหาเช่นเทคนิคการสร้างวิดีโอที่น่าสนใจหรือเคล็ดลับ การเพิ่มยอดผู้ติดตาม เพื่อให้ผู้ชมรู้ว่าเนื้อหามันเกี่ยวข้องกับอะไรเออก็น่าสนใจนะการจัดวางองค์ประกอบนะครับตำแหน่งของโลโก้บอกหมดเลยครับ เพิ่มอารมณ์และพลังก็บอกเลยว่าเพิ่มสัญลักษณ์หรือว่าไอคอนเข้าไป การปรับปรุงทางด้านเทคนิคความละเอียดของรูปภาพอ่าเขาก็มีความแนะอ่ามีคำแนะนำมาให้ว่า อ่าตรวจสอบให้แน่ใจว่าภาพและข้อความมีความชัดและไม่มีส่วนเบลอหรือไม่ชัดเจนนะครับโดยสรุปเขาบอกว่าการปรับปรุงที่แนะนำสามารถช่วยให้ปกคลิป ปกคลิปของคุณน่าสนใจอ่าและมีความชัดเจนมากขึ้นซึ่งจะช่วยดึงดูดผู้ชมมากขึ้นแล้วก็สื่อสารเนื้อหาของวิดีโอได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็คือภาพรวมที่เราสามารถนะครับรู้ว่าเออปกคลิปของเราทาง เอ ไอ ที่เป็นอ่าทาง เอ ไอ ที่เป็น ChatGPT เนี่ยเขามองว่าเขาให้คะแนนเรากี่เปอร์เซ็นต์เราก็มองได้นะ ถ้าหากว่า เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันมันควรต้องปรับปรุง และเราจะไปปรับปรุงตามคำแนะนำของเขาก็สามารถทำได้ แต่ถ้าหากว่าคุณพึงพอใจกับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่คุณได้รับแล้ว จะไม่ปรับปรุงเลยก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับคุณ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ